สวัสดีค่ะ มาพบกับนิชาหลานย่าอาชีค่ะ วันนี้แอดมินไม่ได้ไปทำงานค่ะ วันนี้มาทำบุญนะคะ วันนี้
วันนี้ปู่มหามุนีก็มา อ้าวไม่บอกว่าไม่มาปู่
นี่นะคะ
เป็นปู่บอกว่าไม่มา เดี๋ยวพักผ่อนก่อน
วันนี้แอดมินไม่ได้ไปทำงานค่ะวันนี้มาทำบุญค่ะ
โอ้เมย์ก็มาปู่ก็มา
นี่ค่ะ
แม่บ้านบ่าวหอมก็มา
อันนี้ป้าแตนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาทำบุญที่บ้านป่าไม้นะคะ เป็นวัด
ลุงจิมก็มา
ที่เก้านะคะ ของลุง
ลุงจิมไม่ได้มาลุงจิมงอน ถ้าไม่ได้มานี่งอน ต้องมาลุงจิมต้องมา
ต้นกฐิน
ไม่มีรถมาลุงจิมขอเกาะล้อมา ลุงจิมมารถอะไรวันนี้ อ๋อขับรถมาเองเหรอโอเค โอ้มีใบบุญมีใบบัว มีใบยาง แล้วจะมีใบอะไรอีกเนาะ รถแม่บ้านบ่าวหอมชื่อใบอะไร ใบอะไรพ่อบ้านบ่าวหอมรถเจ้านะ อาหารถ้าเตรียมไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะ YouTube เรามาสายเอง ถึงเวลากำหนดการแจ้งเลยนะครับผู้ใหญ่สุทัศน์ ถ้าถึงเวลา ทาง ชุมชนนะครับได้เตรียมเวลาไว้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจ YouTube นะครับ ใช่แม่มาต่อยเอามาให้ตอนนั้นน่ะ นะครับ แม่มาต่อยเอาไว้ให้นะ ที่ผ่านแม่มาต่อยนะครับเอานั่งทานข้าวกันเลยเด้อ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ต้องบะลุงลุงเด้อ
สวัสดีค่ะฝากกดติดตาม
ยังบ่เบื่อเพราะปีกว่าละพี่น้อง
นิชาหลานยาชีด้วยนะคะ
YouTube
ขอบคุณค่ะ
ตั้งกล้องไว้